เพื่อนๆที่ <coughs> เจอ ที่ประสบการณ์ค้นหาตัวเองหรือเจอตัวเองแล้วอ่ะหรือเป็นตัวเองแล้วอ่ะหรือรู้สึกแล้วว่าตัวเองอ่ะเป็นตัวเองจริงๆคำว่าเป็นตัวเองไม่ได้เป็นใครนะครับไม่ได้เป็นมนุษย์ต่างดาวไม่ได้เป็นผู้วิเศษ ไม่ได้เป็นผู้มีสิทธิ์มีเสียงมี อะไรที่เหนือธรรมชาติหรือ จะด้อยเตี้ยเสียขาไปกว่าธรรมชาติหรือแม้แต่ว่าต้องเหนือคนนะฮะ คุณสมบัติ ที่มันจะต้องรู้ให้ได้คือการรู้ตัวเองแล้วมันเป็นตัวเองเท่านั้นเอง เหมือนกับ ล้อไปกับประชาธิปไตยอะไรเพื่อประชาชนในประชาชนอะไรกับประชาชนสามตัว การรู้ตัวเองอะครับ หนึ่งมันเพื่อตัวเองคือหนึ่งมันรู้ตัวเองก่อน มันต้องรู้ตัวเองให้ได้ก่อน คำว่ารู้เนี่ย รู้ รู้ถ้ารู้เนี่ยรู้ยังไงวะอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกครับ ไอ้ที่ว่ามาจากไหนเกิดมาได้ยังไงตายแล้วไปไหนนั่นน่ะมันเป็นเรื่องของเขา <laughs> ตัดตอนแม่งเลย <laughs> นึกออกไหม เอ้าใครอยากรู้ว่ามันมาจากไหนเอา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 ถามมาแล้วกันในคอมเมนต์ <laughs> โอเค เกิดเอง ผู้สร้างสร้างสิ่งถูกสร้างเอาพ่อแม่ พ่อแม่ทำให้เรามาเกิดนี่ตอบแล้วกันเกิดไม่ต้องรอถามคลิปหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี้เกียจปิดคลิปหน้า โอเคไหม ข้อที่สอง พอมันรู้ตัวเองอ่ะ ก็ไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจว่า ยากดีมีจนเพราะมันไม่เกี่ยว แต่แน่ละมาในจุดนี้คนที่รู้ตัวเองในฐานะที่เขามีความพร้อม โจทย์ของเขาอ่ะ เขาจะต้องรับโจทย์ภายในแน่นอน มั่วนี้มั่วตอบ คือเขารวยมาแต่เขารู้ตัวเอง โจทย์เขาเดี๋ยวก็แก้ภายในแน่นอน เออ <laughs> เพราะการเกิดนะฮะการเกิดหรือการเป็นตัวเราอ่ะมันมี เกิดมาปุ๊บมันเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่สิบหกเหมือนในบิตใน ในคอมพิวเตอร์นั่นแหละ มันจะต้องมาแก้ภายในส่วนคนที่เกิดมาแล้วจนจน ยังไงก็แก้ภายนอกอ่ะ ไม่ได้แก้ภายในหรอก คำว่าแก้ภายนอกอ่ะมันก็จะมาพูดถึงรายได้ใช่ไหมคนมีมันมีรายได้มา ภายนอกมาใช่ไหมมันมีรายได้มาเดี๋ยวมันแก้ภายใน มันต้องมาแก้ภายใน ส่วนคนที่มีภาย อะไรไม่มีภายนอกมา โอเคนะเดี๋ยวมันแก้ภายนอกทีนี้ไอ้คำว่าแก้ภายนอก ฟังให้ดีนะฮะ เราจะต้องมานั่งหมกมุ่นอยู่กับการทำรายได้ เลิกคิดเรื่องนี้ครับหรือคิดให้น้อยลงได้เลย ไม่เกี่ยวกับรายได้ครับ คนที่มีสิ่งนี้คือคนที่รู้สึกตัวได้ทั้งภายนอกและภายในเขาจะไม่สนไม่ไม่อยากจะบอกเขาไม่สนคือ ช่วงจังหวะที่มันกำลังแลบกันระหว่างการเริ่มรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคำว่ารู้ด้วยรู้สึกครับ มันจะเริ่มต้นรู้สึกถ้าไม่รู้สึกตัว ก็เป็นการรู้ตัวฟังให้ดีนะ ก็เรียกรู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกที่ตัวดีกว่า เดี๋ยวมันจะซ้ำ รู้สึกที่ตัวมีอะไรมากระแทกตัวนี่เกิดขึ้นกับตัวไม่ใช่รถชนนะ มันเกิดขึ้นที่ตัว เห็นไหมครับ โอเคนะไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าฟังให้ดีนะตื่นเดี๋ยวนะตื่น ตื่นมันมีตื่นนอกกับตื่นใน รู้สึกในตัว กับตื่นที่ตัวนั่นสองตัว รู้สึกในตัวก็คือกลุ่มรู้ตื่นรู้สึกในตัวกลุ่มที่สองก็คือในในในกลุ่มเดียวกันเนี่ยแต่มันสองแบบ ตื่นที่ตัวแล้วไปรู้ภายในอ้าว เออเออเออถามว่าคสสรสมายังไง อย่าไปสนใจอยากจะรู้ถามในคอมเมนต์ <laughs> โอเคนะโอ้คลิปยาวชิบหายเลย ผมพยายามจะทำคลิปสั้นแต่แม่งอ่ะอ่ะ สรุป คำว่ารายได้นะคอนเซ็ปต์ผมมันก็คือสุขภาพดีติดปีกรายได้เนี่ยคือมันจะเบาที่ตัวก่อนแล้วมันจะรู้สึกตัวได้หรือมันจะรู้สึกตัวภายในตัว และมันจะตื่นที่ตัวเนี่ย เนี่ยมันจะมาคู่กันเลยไม่นอกก็ใน ไม่นอกก็ที่ตัวไม่ที่ตัวก็ที่ข้างใน เอออันต่อมามันจะกังวลเรื่องรายได้เพราะว่าอะไรคนที่มีรายได้น้อยอ่ะ แล้วรู้ตัวเองอะครับ มันจะเกิดความสับสนนู่นนี่โดยเฉพาะตัวของข้าพเจ้าเอง ผมจะบอกคุณว่าสรุปนะรายได้ไม่ใช่งาน ไม่ใช่เงินครับ ย้ำรายได้ไม่ใช่เงินแต่ถามว่าอ้าวแล้วมันจะได้ได้เงินได้ยังไงก็เพราะไปคิดว่ามันจะต้องเป็นเงินอะไรครับ ไปคิดว่ามันจะต้องรวยกับจนนั่นแหละครับมันเลยไปไหนลำบากเช่นผมโอเคไหม เช่นครสเนี่ยถามว่าอ้าวเจียแล้วคิดไง แม่งจะบอกว่าหยุดคิดหรือเลิกคิดก็ ถ้าเดิมมาได้ง่ายยากแต่ตอนนี้ได้ง่าย คุณจะหยุดคิดได้คุณแค่รู้สึกครับ คุณแค่ทำความรู้สึก ทีนี้คำถามอ้าวเจียนแล้วอยู่ไงกรอบความเข้าใจเลยนะฮะหรือความรู้สึกนึกคิดในรูปแบบของธรรมชาติเอามาใช้ให้ได้คือการแลกเปลี่ยน คุณต้องเข้าใจเรื่องการแลกเปลี่ยนหรือกรอบความเข้าใจต้องเริ่มต้นที่จะรู้จักการเข้าใจ ในรูปแบบธรรมชาติไม่ใช่ที่มนุษย์สร้าง อย่างเช่นที่มนุษย์สร้างมันเรื่องกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สร้างมันเป็นเรื่องของโอยความหยาบของมันแค่ส่วนเดียวคือของมนุษย์แต่คำว่าธรรมชาติมันเกินกว่ามนุษย์มันรวมถึงมนุษย์และมันเกินกว่ามนุษย์ทั้งนอกตัวในตัว มันคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็ได้ ง่ายๆคือรายได้ที่จะเข้าไม่ใช่เงินแต่คือธรรมชาติจะวิ่งเข้ามาหาเรา มันจะปรับเข้าหาเรา ง่ายๆคือตัวเราจะปรับตัวเข้าหาธรรมชาติ น้อยมากหมายความว่าอะไรแทบจะเรียกได้ว่าเรานั่นแหละจะเป็นศูนย์กลางของตัวเราเองครับ เราจะเป็นศูนย์กลางของธรรมชาติของเราเองที่มันจะ support เราตั้งแต่คนสัตว์สิ่งของและหรืออื่นๆทุกๆอย่างเลยทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอ้าว แล้วเรื่องไม่ดีมาเกี่ยวอะไรด้วย เดี๋ยวฝั่งไหนวะฝั่งนี้ ที่ใต้คอมเมนต์เลยกันอันนี้มันหกนาทีแล้วอะแม่งว่าจะพูดสักสองไม่เกินหนึ่งอะ โอเคไหมแล้วเจอกันอาเจียนเจอความรู้สึก